กาละครั้ง
กิ้ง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 ไม่มีไม่เป็นไรฮะไม่มีไม่เป็นไร
กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้วได้มีหมีตัวหนึ่งชื่อว่าเพิ่มพูน
ไม่มีตัวหนึ่งมันเกิดอะไร มันยังไงจ๊ะ
อยู่กับ
ได้ยินไหมเสียงใครอะ
ไม่รู้มันยังไงดิมันยังไงดิ
เออเชี่ย นี่นี่นี่โอ๊ะโอ๊ะเมื่อกี้ลอยขึ้นมาจากข้างหลังเฉยงงมาก
เออ เออเย่
ใครอยู่ด้านหลังนะไม่มีเหรอครับมีหรือเปล่าไม่มีเลยไม่มีเลยอะไรนะอะไรนะครับอะไร
ไม่มี งั้นทั้งไลฟ์กูอยู่นี่นะ กูนอนนี่นะทั้งไลฟ์อะ
อ๋อนอนนี่เหรอครับเอ้ยขึ้นมาได้แล้วครับคุณนะ
เอาอุ้งงานไม่ได้เหรอ
งานไม่ได้งานไม่ได้นี่เราอยู่ในช่วงสำคัญเลยนะตอนนี้
โอ้โห ช่วงสำคัญคือช่วงที่
เราจะมาไลฟ์หลังเวทีพูดคุยกับแฟนคลับทุกคนนั่นเองนะฮะ
อ๋อนึกว่าช่วงส่งงานได้ไม่ได้
เราจะส่งงานอ๋อส่งงานอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ
โอเค
นะครับ
ไหนค่อยๆแฟนคลับกันหน่อยค่ะตอนนี้มีเข้ามาแล้ว
ล้าวกี่คอ
6,900 คนค่ะ
โอ
โอ้
we are so happy so many people here
้ สวัสดีจ้าโอ้เยอะเหมือนกันนะวันนี้
โอเค
เยอะเลยวันนี้ก็ถ้าเกิดทุกคนนะครับ
เออ
6,000 คนน่ะ ซื้อบัตรมาดูนะโอ้โหผมนี่มีความสุขมากเลยอะ
เออ
ใช่ไหม
มาเดี๋ยวเราพูดคุยกันสักนิดสักหน่อยเป็นยังไงบ้างตอนนี้ได้มารันที่ยูเนียนแล้ว
ครับ
ตื่นเต้นเหมือนเคยนะผมจำได้เลยว่าครั้งสุดท้ายที่เราสองคนได้มายูเนียนก็คือปีที่แล้ว
<laughs>
งานอะไรคะ
งาน Feel Fan Fun ที่เป็นคอนเสิร์ตนะใช่ตอนนั้นจำได้เลยว่าเป็น
จริงเหรอ
เราจะมีงานแถลงข่าวด้วยแต่ผมนับเป็นคอนเสิร์ตไง
อ๋ออ่า
ใช่ผมนับเป็นคอนเสิร์ตตอนนั้นมี Feel Fan Fun เป็นคอนเสิร์ตแรกของพวกเราด้วย
เออว่ะ
ใช
เออ่มันก็สักพักแล้วเนาะ
ก็ย้อนวันวานนะครับผมปีกว่าๆนิดๆเนาะ
อืม
อืม
เมื่อกี้นี้ได้มีโอกาสได้ขึ้นไป blocking ไปดูแบบดูงานแล้วเป็นยังไงผมบอกได้เลยว่า ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ตื่นเต้นตื่นเต้น
อยากให้ถึงวันที่ 24แล้ว
อืมจริง
โอเค
มันตื่นเต้นไม่ไหวแล้วใช่ไหมเพิ่มพูน
เป็นไง เออ อ่า
ไงจ๊ะ
โอเคมา
ไม่จะถามว่าเป็นไงหลังจากที่หลังจุด ที่ได้ขึ้นเวทีแล้ว
ไปเห็นเก้าอี้เยอะมากๆผมก็ตื่นเต้นแล้วอ่ะคือไม่อยากจะนึกเลยว่าถ้าเกิดเก้าอี้มันเต็มฮอลล์แล้วได้ยินเสียงกรี๊ดทุกคนจะขนาดไหน
อ่า
นะคะ
แฮชแท็ก ที่เราเคยคุยกันใช่ไหม
ใช่
วันนั้นใช่ไหม
ใช่
เอาแฮชแท็ก
แฮชแท็กปพวสุด